ผมผิดตี้ครับ <laughs> ผมผมจัดของ Hutao อะแต่ผมไปเล่นตี้อะไรเล่นนะเมื่อกี้ <laughs> ผมก้าวนะไม่ใช่
捕まえた。終わりね。
剣女盤石。
行こう。いってらっしゃい。おい、よった。
雨描きがたし。
痛がっちゃ嫌よ。どの目が出るかしら。
難攻不落。
รัดคิวเพลงครับแป๊บนึงครับ ไม่ว่างครับ
形は精神と共にあれ。動くべきだ。股間奥義。
สวัสดีคุณซันคิดครับสวัสดีครับ
岩山八九。
よっ、上限の蝶。
この剣はわかるかい？歌よに。難攻不落。
เฮ้ยเรียบร้อย
Diona の特製
風の赴くままに雲が。
これが運命です。運命です。
桜吹雪。踊りなさい。
อืมไอ้นี่รอได้ไงวะเนี่ย
捕まえたにゃ。
雪を前。
โอ้ยตายเถอะพี่ เป๊ะนี่สินะ ทาเลนเลเวลเจ็ด ตีอย่างเบา
運命には逆らいません。
อืม ตายไหมเนี่ยตายมั้งดูทรงแล้ว ตายก่อน เออไม่เป็นไรไปเก็บพลังงานใหม่ก็ได้ เก็บพลังงานห้องหน้าก็ได้ อันนี้เพลงอะไรสกิลเล็กไม่ให้ จากดนตรีแบบว่าหนักหน่วงเหลือเกิน
天理チョーク。雨描きがたし。
捕まえた。終わりね。
剣女盤石。
おい。
おい、いってらっしゃい。
天道、ここにあり。難攻不落。歌よに。
かかれ。どの目が出るかしら。
久々の獲物だ。
おい、よっ。
高よ。
โอเคเรียบร้อย
捕まえたにゃ。
踊りなさい。
はっ。
雪を前。
อืม อืม
反省しなさい。
心配無用。
อืม
はっ、風の雲。
運命よ、ここにいでよ。集中。
神里流。透明。
โอ้ย ไปไหน ตีไม่เตะเลย ไปไหน คอร์ดโอเค เรียบร้อย เวอร์แสดงงาน เอ็ม เอ เวอร์แสดงในงานมันมักมันเสมอ ดูแสดงตั้งแต่ต้นปีนี้ถือว่าฟาดเคราะห์ใช่ฮะ ถือว่าฟาดเคราะห์ มันอาจจะมีเรื่องดีๆตอนตามต่อมาก็ได้ ฟ้าหลังฝนอะไรเงี้ย
飲みすぎだよ。
舞。
運命には逆らいません。
桜吹雪。踊りなさい。
高所権利。
はっはっ。
雪を前。
โอเค เรียบร้อย ไป ต่อ คิดซะว่าฟาดเคราะห์คิดซะว่าฟาดเคราะห์
この件はわかるかい？
捕まえた。終わりね。
岩
よっ。た。よっ。おい。両言の蝶。
โอ้สองแสนเลยเหรอ
痛がっちゃ嫌ね。糸よ、
แรงเกิน
工作せよ。
おい。
雨描きがたし股間を。
どの目が出るかしら。
難攻不落。
เฮ้ย เรียบร้อย
Diona の特製。
風を知れ、雲が仮。
これが運命です。
取った。失礼。
高所県民。あ
雪を前。
反省しなさい。
風の行く先をし。
運命よ。
にゃっ、桜吹雪。失礼。
あたしを甘く見ない。
雪を前。にゃっ。
Diona の特製。
風の赴くままに、風のむた、雲。
運命よ、ここにいでよ。水中で。
取った。
高所県民。
踊りなさい。
風の行く先を。
反省しなさい。運命には逆らいません。運命よ。
神里流、透明、雪を前。にゃっ。
อืม พี่พี่หลงฝูงอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ย
あたしを甘く
พี่ก็หลงฝูงเกิน มาอยู่ตรงนี้ เออแค่ละ กลับมาจากเที่ยวปีใหม่ครับ สวัสดีคุณมารุครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณรี่ครับ สวัสดีครับ
運命よ。
โอเค เรียบร้อย ยินดีกล้าลาได้ครับ ยินดีกล้าลาได้ครับ คุณแป้ง ยินดีครับ เอ๊ะเรียบร้อย หลงฝูงเกิน ผู้ชายเท่มากครับผู้ชายคีเลตเจ็ดขอเจ็ดสิบได้จะดีมาก อันนี้กันบ้านนะ ถ้าได้เจ็ดสิบมาก ถ้าได้เจ็ดสิบจะดีมาก ชิ้นนี้แก้ได้ แต่ว่าไม่ต้องแก้ก็ได้ เออ ชิ้นชิ้นชิ้นเมื่อกี้ไม่ต้องแก้ ไอ้ที่หน้าแก้ชิ้นนี้ ชิ้นนี้หน้าแก้ ชิ้นนี้หน้าแก้ เฮ้ยนี้ก็หน้าแก้ ส่วนซิงชิวใส่สีเบ้มได้นะเออมันทำ damage ได้จริงนะเพราะว่ามันเล่นกับเย่หลาน พอมันเล่นเล่นกับเย่หลานนะเราสามารถใช้ อาร์ น้อยๆได้แล้วเอาไปทำ damage ได้นะอืม เนี่ยอย่างเย่หลานจะไปใส่นาฬิกาเลือดก็ได้ความจริงอ่ะเพราะเล่นกับซิงชิวแล้วแต่อัพนูขึ้นเก้าสิบได้จะดีมาก ถ้าจะเล่นนะนะ ส่วนทาเลนก้าปีก็ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ไม่ซีเรียส ปู่ก็ไม่มีอะไร Ayaka crit damage แอบน้อยไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร buff รอบนี้มันแจกได้แต่ว่ารอบหน้ามันจะเหนื่อย ชิ้นนี้มัน เจ็ดชิ้นนี้มันหกชิ้นนี้กลางๆเอ้ยชิ้นนี้มันห้าหน้าเปลี่ยนแต่ว่าฟื้นฟูต้องห้ามตก ทีนี้มันห้าเหมือนกันหน้าเปลี่ยนเหมือนกันอันนี้หก อันนี้หกกลางๆ อันนี้เปลี่ยนแน่ ถ้าจะเล่น Ayaka นะ อ๋ออัพทาเลนขึ้นเก้าแปด เก้าแปดหน่อยก็ดีนะไม่ก็แปดแปดก็ได้อะแปดแปดก็ได้ Mona ถ้าถ้าถ้าสมมติจะเล่น Ayaka อัพอัพมติไว้ด้วยจะดีมากครับ อัพมติสักเวลแปดจะดีมาก ตอนแรกไม่อวยยายหลานแต่พอเห็นในไอดีคนอื่นนานๆเข้าก็รู้สึกว่านางสวยขึ้นหรือหนูจะโดนตกพี่ว่าหนูโดนตกอะ <laughs> พี่ผมผมว่าคุณมารู้น่าจะโดนตกไปเรียบร้อยแล้วดูจากทรงอะ Mona เอ อาร์ แค่ อี อาร์ อย่างเดียวอะเออทำทำสองหกสองเจ็ดแล้วเลยยิ่งดีนะอ๋อ Kazuha เออขอฟูล อี เอ็ม เซตลมสองเซตให้ Kazuha ซูโค้ดเพื่อคุณจะได้เพิ่มเพิ่มทางทางเลือกตี้มากขึ้นนะเวลาไปเล่นอะเออ อี เอ็ม อี เอ็ม เซตลมเออ อี เอ็ม ล้วนเซตลมสองเซตให้ Kazuha กับซูโค้ดอ่ะถ้าอยากทำ Diona ไม่มีอะไรใส่ซีโนเบสแค่กด ulti ให้ได้แจก เอ ที เค ฮะ แล้วก็ปรับพลังงานธาตุ เฮ้ เสร็จแล้ว เฮ้ยินดีกับคุณแป้งนะครับยินดีกับกาลาเลยครับผมเฮ้ก็ตามนี้ถ้าอยากทำก็ทำได้นะกันบ้านอ่ะ